ชีวิตนอกไดพิมพ์ดีพายเป็นนหนึ่งแม่ค้าออนไลน์คนดังที่กําลังมาแรงมากๆเลยล่ะค่ะสําหรับพิมพ์ดีพายพอมียอดขายที่ปังมากเรียกเรีว่าคนสั่งเยอะจนส่งของให้ไม่ทันเลยล่ะค่ะซึ่งเรื่องมีพิมพ์ดีพายก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ พอได้ประกาศหยุดได้สดขายของจนกว่าจะหาวิธีจัดการกับระบบส่งของได้แล้วในส่วนของการแก้ไขก็ต้องรอดูกันว่าเจ้าตัวจะแก้ไขยังไงต่อไปเพราะไม่ได้เจอดราม่าแค่เฉพาะเรื่องส่งของด้วยแต่ยังเจอดราม่ากล่องสุ่มที่หลายคนไม่พอใจจนอยากจะได้เงินคืนซึ่งในเรื่องของกล่องสุม่มพิมพ์ดิพายก็ยินดีชดใช้แต่โอนเงินคืนให้กับคนที่ไม่โอเคได้ส่งของมาคืนแล้วล่ะค่ะยังไงก็ขอเป็นกําลังใจให้กับพิมพ์ดิพายด้วยเพราะแม้จะมีปัญหาเรื่องของการส่งของ รวมถึงกล่องซูมแต่ที่ผ่านมาพิมดิพายก็เคยทําความดีไว้มากมายเลยล่ะค่ะพราะหลังจากที่ได้รับความนิยมจากแฟนๆเจ้าตัวก็นํากําไรที่ได้ไปช่วยเหลือคนอื่นต่อซึ่งนอกจากจะเป็นนางฟ้าเจบุนของผู้ยากไร้แล้วชีวิตนอกไร้ของพิมดิพายก็น่ารักอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะเพราะในไร้เป็นแม่ค้าผักแทบแต่นอกไร้มีชีวิตเป็นคนแม่ที่แสนอบอุ่นพอเลี้ยงและดูแลลูกด้วยตัวเองซึ่งแ้ตอนนี้เจ้าตัวจะรวยมากเพราะมียอดขายเป็นดักสิบด้าน100ร้อยด้านแต่เจ้าตัวก็ยังใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย พอเข้าของเครื่องใช้รวมถึงการแต่งกายของลูกๆก็เป็นแบบธรรมดาไม่ได้ใช้ของแบรนด์เนมเหมือนกับลูกคนดังคนอื่นๆแถมเจ้าตัวยังพาลูกเที่ยวได้เดินตลาดนัดเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะนอกจากนี้ยังสอนให้ลูกรู้จักคุณค่าของเงินด้วยซึ่งก่อนจะมาฮอตเหมือนทุกวันนี้เจ้าตัวก็เคยให้ลูกสาวมาไร้สดขายของด้วยซึ่งลูกสาวก็ให้ความร่วมมืออย่างดีแต่ช่วยคุณแม่ทํางานด้วยล่ะค่ะก็เป็นหนึ่งครอบครัวคนดังที่แม้จะรวยแต่ก็ยังใช้ชีวิตธรรมดาและติดดินเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะได้นานอนาคต2-3ถึงปีข้างหน้า พิม์ีิพายก็มีแผนจะส่งลูกไปเรียนภาษาที่จีนด้วยและจะสอนให้ลูกรู้จักหาช่องทางเพื่อเอาของมาให้แม่ขายเพื่อต่อยอดธุรกิจขายของออนดาของคุณแม่นั่นเองค่ะ